แล้วก็การทัชอะไรต่างๆครับก็ลื่นอย่างนี้เลยครับสำหรับการเล่น Facebook IG ต่างๆ Twitter เนี่ยก็คือเล่นได้สบายครับรุ่นนี้การเล่น TikTok ครับก็สามารถทัชได้ลื่นๆอย่างนี้เลยครับนี่แล้วก็ตัวเครื่องนะก็ค่อนข้างเร็วด้วยครับเวลาเราทัชอย่างนี้เนาะสีสันต่างๆครับนี่สำหรับการเล่นเกม Free Fire ครับก็สามารถที่จะเล่นได้ลื่นๆอย่างนี้เลยครับถ้าเราไม่ได้ปรับสูงมากนะฮะ เรียบร้อยครับฝันดีครับ สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับวันนี้ครับผมมีมือถือดีไซน์สวยสเปคดีราคากลางๆจากทาง vivo มารีวิวกับทุกคนครับเป็น vivo Y22s ครับอย่างแรกครับมาดูที่การดีไซน์กันก่อนเลยสำหรับการดีไซน์ครับตัวเครื่องเนี่ยก็ดีไซน์มาแบบขอบเรียบครับดูเหลี่ยมๆครับในส่วนของมุมตัวเครื่องครับก็แบบโค้งๆอย่างนี้เลยครับแล้วก็ตรงนี้เนาะที่ขอบตัวเครื่องเนี่ยก็มีการเก็บขอบให้เล็กน้อยครับทำให้เวลาจับครับก็จะรู้สึกกระชับมือเนาะไม่บาดมือด้วย รุ่นนี้นะครับก็ค่อนข้างบางใช้ได้เลยครับบางเพียงแค่ 8.38 มิลลิเมตรเท่านั้นเองสำหรับน้ำหนักครับก็จะอยู่ที่ 192 กรัมนั่นเองครับในส่วนของโมดูลกล้องด้านหลังตรงนี้ครับก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมเนาะ มุมตรงนี้ครับก็แบบโค้งๆนูนขึ้นมาเล็กน้อยครับสำหรับสีสันต่างๆครับก็มีเลือกทั้งหมด2สีนั่นเองสำหรับสีที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นสี Summer Cyan และอีกสีนึงนะครับก็คือ Starlit Blue นั่นเองสำหรับสี Summer Cyan นี้นะครับก็คือ เวลาเราขยับครับก็มีการเปลี่ยนสีนะครับตามแสงที่สะท้อนกับฝาหลังของเรานั่นเองครับเนื้อผิวสัมผัสครับก็จะออกแบบหยาบๆนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาเราสัมผัสครับก็เกิดรอยนิ้วมือได้ยากด้วยครับสำหรับฝาหลังตรงนี้แต่เวลาเราขยับทุกคนลองดูครับก็จะมีกราฟิกต่างๆครับคล้ายๆกับคลื่นในทะเลหรือว่าเวลาเราขยับอย่างนี้เนาะก็คล้ายๆกับ สายลมครับที่ปลิวอยู่เหมือนเราเห็นในอนิเมะเลยตรงนี้ครับผมค่อนข้างชอบนะงั้นเรามาดูกันที่พอร์ตต่างๆกันบ้างครับสำหรับฝั่งนี้ครับก็จะแบบเรียบๆเนาะไม่มีอะไรด้านบนครับก็จะเป็นช่องใส่ถาดซิมนั่นเองครับก็จะเป็นแบบ3สล็อตครับสามารถใส่ได้2ซิมแล้วก็สามารถเพิ่ม SD card ได้อีก1เทราไบต์ครับ ฝั่งนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Volume ครับในการปรับเสียงนั่นเองด้านล่างลงมาครับก็จะเป็นปุ่ม Power พร้อมกับปุ่มสแกนลายนิ้วมือครับ ส่วนด้านล่างนะครับตัวเครื่องเลยก็จะเป็นในส่วนของ แจ็ค 3.5 มิลไมโครโฟนพอร์ต Type C แล้วก็ลำโพงครับรุ่นนี้ครับเป็นลำโพงเดี่ยวครับหันมาดูที่หน้าจอกันบ้างครับ สำหรับหน้าจอครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำครับเป็นจอ LCD ขนาด 6.55 นิ้วความละเอียด HD+ อัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นั่นเอง สำหรับรุ่นนี้ครับก็จะมาพร้อมกับ ระบบปฏิบัติการ FunTouch OS 12 ที่ทำงานบน Android 12 นั่นเองครับ ในส่วนของ CPU ครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Qualcomm Snapdragon 680 เป็นชิปเซตเทคโนโลยีการผลิต 6 นาโนเมตร ส่วน GPU ครับก็จะใช้เป็น Adreno 610 สำหรับทั้ง CPU แล้วก็ GPU ครับก็ถือว่าแรงใช้ได้เลย มาดูที่ RAM ครับ รุ่นนี้ครับมาพร้อมกับ RAM 6 และก็สามารถจะขยาย RAM ได้ด้วยครับ ในส่วนของ Storage ครับก็ให้มาที่ 128 กิกครับสำหรับแบตเตอรี่รุ่นนี้ครับก็จะให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จ 18 วัตต์ครับ ในส่วนของกล้องหน้าครับก็จะให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซล ส่วนของกล้องหลังครับก็ให้มา 2 ตัวครับ เลนส์หลักครับความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และเลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลครับสำหรับราคาครับรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 7,699 บาทนั่นเอง มาทดสอบการใช้งานกันเลยดีกว่าครับทุกคน อย่างแรกเลยครับ เรามาทดสอบในส่วนของการใช้งานโซเชียลมีเดียกันก่อนครับสำหรับการใช้งานโซเชียลมีเดียครับ Facebook ครับก็สามารถที่จะไถฟีดได้ลื่นๆอย่างนี้เลยครับ ในส่วนของสีสันต่างๆครับ ความอิ่มสีก็ถือว่าค่อนข้างมีความสดใช้ได้เลยครับ แล้วก็การ touch อะไรต่างๆครับก็ลื่นอย่างนี้เลยครับสำหรับการเล่น Facebook IG ต่างๆ Twitter เนี่ยก็คือเล่นได้สบายครับรุ่นนี้ นี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดครับ งั้นมาดูกันที่ TikTok กันบ้างครับสำหรับใครที่เอาไปชมคอนเทนต์ต่างๆเนาะสำหรับการเล่น TikTok ครับก็สามารถทัชได้ลื่นๆอย่างนี้เลยครับนี่ แล้วก็ตัวเครื่องนะก็ค่อนข้างเร็วด้วยครับ เวลาเราทัชอย่างนี้เนาะนี่ สีสันต่างๆครับ นี่ ดูสดใสดูสวยเลยครับ มาดูเสียงกันบ้างครับ
ใจซ้อมมันบ่ได้มันเหลือใจแท้นอแห่งยามยิ้มลานอมากุลา
โอ้โห เสียงนี้ก็คือถือว่าดังดีเลยครับ ดังใช้ได้เลย ขนาดลำโพงเดียวแต่สามารถจะฟังเพลงฟังอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างได้อรรถรสเลยครับ เสียงค่อนข้างกลมกล่อมครับทุกคน งั้นเรามาทดสอบในเรื่องของการเล่นเกมกันต่อครับ เกมแรกครับมาทดสอบ ROV กันก่อนเลยสำหรับการตั้งค่าใน ROV ครับสำหรับภาค HD เนี่ยก็สามารถจะเปิดได้สูงมากครับ การแสดงผลเปิดได้สูงครับ แล้วก็ Particle เนี่ยก็สามารถเปิดสูงมากได้ แล้วก็รุ่นนี้ครับสามารถเปิดเป็นโหมด frame rate สูงได้ด้วยครับ งั้นเราไปดูในเกมเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือกราฟิกที่ได้ครับทุกคน กราฟิกต่างๆ ก็ค่อนข้างสวยครับ แล้วก็ frame rate ครับก็ค่อนข้างนิ่งแบบนี้เลยครับทุกคน เวลาเล่นครับก็สามารถจะเล่นได้ลื่นๆครับ นี่ครับ frame rate ต่างๆนะครับก็จะนิ่งอยู่ที่ 60 เลยครับ แล้วก็สามารถจะ touch ลื่นๆ เล่นได้ลื่นๆ อย่างนี้เลยครับ เล่นกับเพื่อนๆ เอาไปเล่นสนุกๆ ได้เลยครับ งั้นเรามาดูที่เกม Free Fire กันต่อเลยครับสำหรับเกม Free Fire ครับ ผมแนะนำว่าให้เปิดแบบมาตรฐานอย่างนี้ครับ สามารถที่จะเล่นได้ลื่นๆเลยครับ งั้นเราไปดูในเกมกันเลยครับสำหรับการเล่นเกม Free Fire ครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้ลื่นๆอย่างนี้เลยครับ ถ้าเราไม่ได้ปรับสูงมากนะฮะ เรียบร้อยครับฝันดีครับ <laughs> ก็สำหรับการเล่นเกม Free Fire นะครับก็สามารถจะเล่นได้ลื่นๆนะครับถ้าสมมติว่าเราเปิดแบบมาตรฐานนะครับไม่ได้ปรับสูงสุดเนาะก็สามารถเล่นได้สบายนะครับเล่นได้แบบลื่นๆเลยงั้นเรามาทดสอบกันในส่วนของการใช้งานอย่างอื่นกันบ้างครับรุ่นนี้ครับรองรับการใช้งาน2จอครับและเราสามารถจะเซตมาไว้หน้าหลักอย่างนี้ได้เลยครับเมื่อเรากดปุ๊บสมมุติว่าเราใช้ Facebook กับ YouTube บ่อยๆครับเราก็สามารถเอามาไว้หน้าหลักอย่างนี้ได้เลยและเวลาเราเล่นครับก็สามารถใช้งาน2จอพร้อมๆกันอย่างนี้ได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องไปเลือกทีหลังนะครับไม่ต้องไปกดอะไรให้ยุ่งยากครับและขั้นตอนการทำครับก็ง่ายมากครับให้เราเนี่ยเป็นแค่กดมาที่ตรงกลางตรงนี้ครับแล้วก็กดบวกไปครับเขาก็จะทำการ setting การใช้งาน2จอครับเอาไว้หน้าหลักให้กับเราเลยครับเวลาเราจะใช้งาน2แอปนี้ก็สามารถกดปุ๊บก็ใช้งานได้เลยครับก็สำหรับการใช้งานมือถือรุ่นนี้ครับก็ค่อนข้างรองรับการใช้งานที่หลากหลายครับงั้นเราไปทดสอบกันในส่วนของกล้องถ่ายรูปกันต่อเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับ
ตอนนี้ครับเราออกมาอยู่ด้านนอกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่คือ skin tone ที่ถ่ายได้ด้วยกล้องหน้าครับ ความอิ่มสีถือว่ามีความสดใส มีความอิ่มสีที่เห็นได้ชัดครับ แล้วก็ในส่วนของใบหน้าสีผิวของเราครับ ก็จะมีการปรับให้มีความขาว มีความอมชมพูขึ้นมาเล็กน้อยครับทำให้ถ่ายเซลฟี่ถ่ายคนออกมาได้สวยได้ดูดีนั่นเองครับ ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบครับ นี่คือ skin tone ที่ถ่ายได้ด้วยกล้องหลังครับ ความอิ่มสีต่างๆ ถือว่าค่อนข้างสวยใช้ได้ครับ สีท้องฟ้าอะไรต่างๆนะครับสำหรับโหมดแรกครับก็จะเป็นในส่วนของโหมดกลางคืนนั่นเองครับสำหรับการถ่ายโหมดกลางคืนโดยกล้องหน้าครับ สามารถที่จะเปิดในส่วนของการทำ retouch ใบหน้าได้ แล้วก็กล้องหลังครับ สามารถที่จะใช้ในส่วนของฟิลเตอร์ได้นั่นเองครับ มาดูที่โหมดถัดไปครับนั่นก็คือโหมดการถ่ายภาพบุคคลนั่นเองสำหรับโหมดการถ่ายภาพบุคคลครับเราเนี่ยสามารถที่จะปรับค่า F ได้ครับมาปรับการละลายฉากหลังได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของการทำ retouch ใบหน้า แล้วก็สามารถเพิ่มในส่วนของท่าทางได้ สามารถจะใช้ฟิลเตอร์ซึ่งฟิลเตอร์ที่มีมาให้ครับคือเยอะจัดเลยครับนี่โอ้โหฟิลเตอร์นี่เยอะมากครับและสามารถจะเปิดในส่วนของ HDR ได้ด้วยครับ หันไปดูกล้องหลังกันบ้างครับสำหรับกล้องหลังครับก็สามารถที่จะทำส่วนการละลายฉากหลัง สามารถปรับค่า F ปรับ bokeh ได้ สามารถที่จะทำ retouch ใบหน้าได้ แล้วก็สามารถที่จะใส่ในส่วนฟิลเตอร์ได้ ซึ่งฟิลเตอร์ที่มีมาให้นะครับก็มีมาให้เยอะเหมือนกับกล้องหน้าเลยครับก็ตรงนี้ครับสามารถจะเปิดในส่วนของ HDR ได้อีกด้วยครับมาดูที่โหมดถัดไปครับนั่นก็คือโหมดการถ่ายภาพนั่นเองสำหรับกล้องหลังครับเราสามารถใช้ในส่วนของเลนส์ super macro ได้ครับ นอกจากเลนส์ super macro แล้วครับ เราเนี่ยสามารถจะใช้ในส่วนของ HDR ได้ สามารถจะใช้ในส่วนของฟิลเตอร์ได้ครับ ซึ่งฟิลเตอร์ก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ให้เลือกทั้งฟิลเตอร์แล้วก็เอฟเฟกต์แสงสำหรับฟิลเตอร์ครับก็มีให้น้อยกว่าโหมดการถ่ายภาพบุคคลนั่นเอง แล้วก็จะไม่มีในส่วนของการทำ retouch ใบหน้ามาให้แต่จะเพิ่มเติมให้ในส่วนของ AI ตรงนี้ครับ มาที่กล้องหน้ากันบ้างครับสำหรับกล้องหน้าในโหมดถ่ายภาพครับก็จะไม่มีในส่วนของ AI มาให้ครับแต่ก็จะมีในส่วนของ HDR แล้วก็ฟิลเตอร์มาให้เช่นเดียวกันครับ มาดูที่โหมดต่อไปครับนั่นคือโหมดการถ่ายวิดีโอนั่นเองสำหรับโหมดการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าสามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 เฟรมหรือ Full HD 30 เฟรมนั่นเอง นี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าที่ความละเอียด Full HD 30 เฟรม skin tone สวยมากครับ แล้วก็ถ่ายย้อนขึ้นไปดูท้องฟ้าครับ ก็จะมีอาการสั่นๆหน่อยๆครับ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆนะครับ หน้านี่หวานเจี๊ยบเลย นี่เดินถ่ายไปด้วยครับ รุ่นนี้ไม่มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนมาให้ครับ เป็นไงเอ่ย ตัดเสียงรบกวนออกได้ดีหรือเปล่านะฮะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้านี่ครับสามารถใช้ในส่วนการทำ retouch ใบหน้าได้ แล้วก็สามารถจะใช้ในส่วนของฟิลเตอร์ได้นั่นเองฟิลเตอร์ที่มีมาให้ครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะใช้ได้เลยครับ นี่คือวิดีโอที่ได้ครับ จากการใส่ในส่วนของฟิลเตอร์ แล้วก็เพิ่มในส่วนการทำ retouch ใบหน้าครับ ทุกคนลองดูใบหน้าครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยครับ แล้วก็ถ้าสมมติเราใช้ในส่วนฟิลเตอร์แล้วก็การ retouch ใบหน้าครับ ความละเอียดครับจะ drop ลงมาอยู่ที่ HD 30 เฟรมครับ กล้องหลังครับ สามารถจะใช้ในส่วนของการทำ retouch ใบหน้าได้ ใส่ฟิลเตอร์ได้ แล้วก็สามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด 1080p 30 เฟรม หรือว่า Full HD 30 เฟรมครับ นี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหลังที่ความละเอียด Full HD 30 เฟรมครับ นี่ skin tone ครับค่อนข้างมีความอิ่มสีที่เห็นได้ชัด มีความสดใสรายละเอียดต่างๆครับ การโฟกัสเป็นไงเอ่ย การกันสั่นเป็นยังไงครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เหมือนที่ทุกคนได้เห็นเลย หากขยับเร็วๆครับ ก็จะมีการย้วยๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราวางกล้องและถ่ายเนี่ย โอ้โห skin tone ต่างๆเนี่ยสวยใช้ได้เลย มาดูที่โหมดเพิ่มเติมครับ ก็จะมีโหมด Live Photo โหมด Pro โหมดพาโนรามาโหมด timelapse โหมดการรับแสง 2 เท่า ความละเอียดสูงสุด 50 ล้านพิกเซล แล้วก็ Slow Motion โหมดสแกนเอกสารนั่นเองครับ
สำหรับมือถือรุ่นนี้ครับก็ถือว่าสเปคเนี่ยใช้ได้เลย เหมาะกับคนที่ต้องการมือถือสวยๆ สักเครื่องหนึ่งครับไว้ใช้งานโซเชียลมีเดียไว้เล่นเกมบ้างครับแล้วก็ที่ค่อนข้างชอบเลยครับสำหรับมือถือรุ่นนี้เนี่ยนั่นก็คือในส่วนของโหมดกล้องครับที่มีให้หลากหลาย แล้วก็ในส่วนการเซลฟี่ครับก็สามารถถ่ายคนเนี่ยออกมาได้สวยได้ดูดีนั่นเองครับส่วนจุดพิจารณานะครับผมมองว่ารุ่นนี้นะครับชาร์จเนี่ยให้มันน้อยนิดนึงครับและก็ถ้าสมมติว่าได้จอเป็น Full HD เนี่ยโอ้โหจะสุดกว่านี้ครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลย สุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9 Phone Facebook J9 Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเอง วันนี้ครับผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
J9 เรารับประกัน5 ปีมีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมีรับประกัน 5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย